สวัสดีครับ พวกเราทีม PET GUARD นะครับ PET GUARD เกิดมาจากปัญหาของสัตว์เลี้ยงครับ เพราะว่าน้องมีอาการหรือว่าน้องป่วยเนี่ยครับน้องไม่สามารถไปบอกใครได้ครับว่าน้องป่วย หรือว่าน้องเพียงแสดงออกได้เพียงแค่พฤติกรรมท่าทางครับว่าน้องป่วย นั่นทำให้การเอาพฤติกรรมหรือท่าทางเนี่ยไป search หาใน Google ก็ไม่สามารถระบุข้อมูลที่แน่ชัดได้ครับว่าน้องเป็นอะไร หรือจะเดินทางไปหาสัตวแพทย์ที่โรงพยาบาลบางทีก็มีปัญหาเรื่องเวลาหรือว่าการจราจรครับ จึงทำให้เกิดเป็นแอปพลิเคชันของเราครับแอปพลิเคชัน PET GUARD เป็นแอปพลิเคชันสำหรับให้สัตวแพทย์เนี่ยครับได้ปรึกได้มาปรึกษากับผู้ใช้ผ่านในแอปพลิเคชันแบบเรียลไทม์ได้ทุกที่ทุกเวลาครับ โดยหลังจากการปรึกษานะครับสัตวแพทย์สามารถออกใบสั่งยาเพื่อซื้อยาภายในแอปพลิเคชันได้อีกด้วยครับ ซึ่งรายการผลิตภัณฑ์และยามีขายในแอปพลิเคชันเราเกือบทุกอย่างครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมีมุมให้ความรู้แก่ผู้ที่เลี้ยงสัตว์ครับเป็นเทคนิคให้ความรู้ที่เขียนโดยสัตวแพทย์ ให้สัตวแพทย์เนี่ยครับเขียนแล้วก็ผู้ใช้สามารถมาอ่านได้เรื่อยๆครับเป็นการที่ให้ผู้ใช้นะครับเข้ามาในแอปพลิเคชันของเราเรื่อยๆครับ แล้วก็เราครับใส่ใจทั้งปัญหาของสัตว์เลี้ยง แล้วก็รายได้ของสัตวแพทย์ด้วยครับ PET GUARD We Care Every Life ครับเราใส่ใจทุกชีวิตครับ ขอบคุณครับ